วันนี้เราจะมาทำน้ำยาล้างจานกันนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่มีความเข้มข้น หนึ่งชุดเราจะทำได้ประมาณ สิบสอง กิโลกรัมนะคะ แต่ว่าลีจะแบ่งทำเพียงแค่ครึ่งหนึ่ง ทำเสร็จก็จะได้ประมาณ หก กิโล เราจะใช้ N เจ็ดสิบ ห้าร้อย กรัม N เจ็ดสิบ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้จะใช้เพียงแค่ ห้าร้อย กรัมค่ะ แล้วก็จะใช้สารขจัดคราบ ขจัดคราบก็จะใช้ ห้าร้อย กรัมเหมือนกันนะคะ หนึ่งชุดทำได้เยอะเลยค่ะ ลี่ไม่ได้ขายชุดทดลองนะคะ แต่ว่าเราหาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์นะคะ หรือว่าจะซื้อ หาซื้อใน Shopee Lazada ก็มีขายนะคะ อันนี้ก็เป็นสารขจัดคราบค่ะ อันนี้ก็ใส่ ห้าร้อย กรัมเหมือนกันนะคะ ผสมรวมกันเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เกลือ สองร้อยห้าสิบ กรัม จะละลายกับน้ำก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะผสมในนี้เลยก็ได้ คนให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้เราจะใช้น้ำ ห้า ลิตรนะคะ อันนี้เป็นผงฟอง ผงฟองใช้ หนึ่งร้อย กรัม ละลายผงฟองกับน้ำก่อนนะคะ ผงฟองจะละลายได้ดีกับน้ำอุ่น อันนี้เป็นน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ ละลายผงฟองให้หมดก่อนนะคะ ถ้าต้องการเติมสีก็ใส่ในขั้นตอนนี้ไปเลยนะคะ เวลาเติมน้ำก็เติมไปคนไปค่ะ ถ้าใส่ลงไปทีเดียวมันจะผสมยาก สูตรนี้ใช้น้ำทั้งหมด ห้า ลิตร เราก็จะแบ่งน้ำบางส่วน มาละลายผงฟองกับสีซะก่อนนะคะ เติมน้ำส่วนที่เหลือจนครบ ห้า ลิตร สามารถใช้น้ำต้มมะละกอดิบลงไปได้นะคะ สังเกตความรู้สึกนะคะ มันจะมีความหนืดความหนักมือนะคะ เราจะหยุดกวนก็ต่อเมื่อส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็สังเกตดูได้ง่ายๆนะคะ มันจะไม่เกาะกันเป็นก้อน ถ้าส่วนผสมมันยังเข้ากันไม่หมด มันจะมองเห็นว่ามันเป็นก้อนเป็นกระจุกกระจุกนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าต้องการใส่กลิ่นก็ใส่ลงไปได้ จะกรอกใส่ขวดตอนนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะรอให้ฟองมันยุบก่อนแล้วค่อยกรอกใส่ขวดก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ วิธีการทำน้ำยาล้างจานสูตรเข้มข้น